สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือรุ่นใหม่นะฮะที่เราคิดออกมานะฮะจริงตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราคิดมาได้ประมาณสัก7 ปีแล้วแต่เราก็ไม่ค่อยกล้าทำอะไรเพราะว่า ถ้าทำออกมาหน้าตาก็จะประมาณยาวๆแบนๆบางๆนะครับ เบื้องต้นนะครับเราจะต้องอ่านรหัสนะครับให้เป๊ะที่สุดนะให้แม่นยำที่สุด หลายคนนะครับไปเข้าใจผิดเรื่องการใช้เครื่องมือนะครับซึ่งจริงๆแล้วการอ่านรหัสเนี่ยสำคัญยิ่งกว่านะครับ อันนี้ก็คือประมาณว่าเราจะทำให้ดูว่าเราใช้กล้องส่องแป้งเลยนะครับแต่ว่าบางที เลนส์ของกล้องของมือถือเนี่ยมันไม่ได้โฟกัสนะฮะมันก็อาจจะมัวๆบ้างนะครับ อันนี้เบื้องต้นเราได้รหัสมานะครับ เราได้รหัสมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ อ่านรหัสนะครับแล้วเราก็มาใส่ในดอกกุญแจนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือตัวนี้กันก่อนนะครับ Titan Cash ก็เบื้องต้นนะฮะข้อดีของมันก็คือน้ำหนักนะฮะอยู่ที่ประมาณ700 กรัมนะครับ ส่วนรุ่นใหญ่เนี่ยรุ่นพี่หรือรุ่นโปรเนี่ยรุ่นเก่าเนี่ยฮะน้ำหนักอยู่ที่ 1.7 กิโลซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะครับแต่ในชีวิตจริงเราก็ไม่ได้พกพาไปไหนนะเราก็ใช้การขับรถไม่ได้เดินไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ข้อดีข้อหนึ่งคือไม่จำเป็นจะต้อง set zero นะครับคือเป็นการตั้งเครื่องครั้งเดียวนะฮะ โดยการเซตที่เบอร์ 4 ครั้งเดียวนะฮะครั้งเดียวนะฮะแต่ถ้าคุณทำตกบ่อยๆเนี่ยหรือมีการน็อตคลายก็อาจจะต้องมีการตั้งบ้างนิดหน่อยนะครับ จริงๆรุ่นนี้นะครับเครื่องมือตัวนี้ที่เห็นเนี่ยผมเคยคิดเมื่อประมาณ7 ปีแล้วแต่ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าคิดว่ามันจะยาวฮะแล้วมันก็จะแบนแล้วมันก็จะบางประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับคีมตัวเดิมที่เราใช้กันนี่แหละแต่ที่เราทำขึ้นมาตัวใหม่เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วลูกศิษย์บางคนเป็นผู้หญิงนะฮะหรือว่าเป็นเด็กเนี่ยไม่มีแรงในการกด ก็ต้องใช้แรงตัวเองเนี่ยในการโน้มตัดเข้าไปนะซึ่งมันก็จะทำให้งานง่ายขึ้นนะฮะคือเวลาทำเครื่องมือขึ้นมาเนี่ยเราจะนึกถึงหลายๆคนหลายๆฝ่าย หลายๆเพศหลายวัยที่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวกลมๆนะครับที่เราเห็นเนี่ยเราเรียกว่า zero plate นะฮะซึ่งในตัวนี้เราจะมีเป็นถ้าเป็นตัวจริงของมันเนี่ยก็จะประมาณเป็นสเตนเลสเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่างที่ลูกศิษย์หรือลูกศิษย์หรือลูกค้าเห็นนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันมีช่องนะครับประมาณ 5-6 ช่องนะครับ จริงๆในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการสอนนะมันเป็นการ preview หรืออาจจะเรียกว่ารีวิวก็ได้คือ preview ก็คือแค่ไม่กี่นาทีแต่เนี่ยถ้าทำเบ็ดเสร็จคงประมาณสัก10 นาทีก็อาจจะเรียกว่ารีวิวนะฮะ ถึงข้อทีนี้ก็ถึงข้อเสียแล้วครับ ข้อเสียมันก็คือไม่สามารถที่จะตัดกุญแจได้พร้อมกันนะฮะทีละ2ฝั่งนะครับนึกออกไหมฮะแต่ถ้าเป็นเครื่องเป็นตัวเก่า TITAN Marker ตัวเก่าเนี่ยตัดได้พร้อมกันนะฮะทีละ2ฝั่ง สามารถทำเสร็จปุ๊บเหมือนกับการใช้เครื่องทำกุญแจไม่แตกต่างเนี่ยเพียงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นการทำทีละเขี้ยวทีละเขี้ยว ไม่รู้จะใช้คำว่าไง เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูอีกทีชัดๆนะฮะ ว่า ทำทีละฝั่งเป็นยังไงกับทำสองฝั่งเป็นยังไงฮะแต่ก็ไม่อยากให้เป็นการเปรียบเทียบกันนะเพราะมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันค่อนข้างจะชัดเจนมากนะครับ แล้วก็แน่นอนว่านะครับเราจะใช้marker plate นะฮะของตัวรุ่นพี่นะครับมาใส่ด้วยกันนะฮะคือมันสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับเพียงแต่ว่าช่องไฟทุกอย่างตรงกันหมดเลยนะเพียงแต่ว่าขีด ที่เขียนตำแหน่งของฟันไม่ตรงกัน ซึ่งปกติมันก็ไม่ตรงอยู่แล้ว <laughs> ฉะนั้นเราใช้การฟังเสียงนะฮะดังกึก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 เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปอีกหลายๆคลิปตามมานะครับ เพื่อให้เห็นว่าจริงๆเราต้องตั้งเครื่องยังไงอะไรยังไงนะครับ จากรูปภาพนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นเบอร์ตามนี้นะฮะ43210นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้ให้เห็นถึงความลึกที่เป็น step นะฮะ คือต่อให้เรามีคีมตัดหรือตัว TITAN Marker Blade Clamp เนี่ย เราก็จะต้องรู้ระยะความลึก ที่ถูกต้องนะครับ อาจจะดูด้วยสายตานะครับ จากนี้ไปนะครับก็ลองมาฟังเสียงดูนะครับว่าเวลาเราเลื่อนmarker plate เป็นไงนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่า zero plate นะครับ ก็คือจริงๆมันจะมี เบอร์ 0 1 2 3 4 นะครับ แล้วแต่นะครับว่าเป็นรุ่นไหนอะไรไงฮะ แต่เรื่องเบื้องต้นเนี่ย อันนี้คืออย่างที่บอกนะ อันนี้ไม่คือไม่ต้อง set zero นะครับ ฉะนั้นช่องแรกที่เราเห็นนะก็คือจะเป็นเบอร์ 4 นะครับ แล้วก็แท่งเหล็กนะครับ เราเรียกกันว่า back step นะฮะ ก็คือสามารถที่จะเป็นตัวดันนะครับ ปกติแล้วมันจะต้องอยู่ตำแหน่งนะฮะ ถ้าเป็นร่องซ้ายเนี่ยครับ ก็ใช้ตัว L นะครับ นึกออกไหมฮะ พอถ้าเป็นกุญแจเป็นร่องขวาเนี่ย เราก็ต้องใช้ตัว R นะครับ จะเห็นได้ว่าครับกุญแจตัวนี้ของ Honda เนี่ยครับเป็นร่องซ้ายนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องใช้ back step นะฮะด้านซ้ายนะครับ ก็คือตัว L นะฮะ เห็นไหมครับ พอเราไม่ใช้เนี่ยเราก็พับมาเก็บนะครับ อย่างนี้นะครับ ครับ อันนี้นะครับเราจะเป็นการทำให้ดูนะครับ เราก็จะเป็นการทำไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่มีการตัดต่อนะครับ พอเราจะทำรหัสที่1นะครับ เราก็เลื่อน marker plate นะฮะด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มาปรับที่ zero plate นะฮะตรงกลมๆนะครับ เห็นไหมฮะเป็นแผ่นกลมๆนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ตัดลงไปนะครับ ถ้าหลังจากที่เราตัดกุญแจไปนะครับ ประมาณสัก2หรือ3คลิปนะฮะ เราอาจจะใช้ตัว back step นะฮะ ทั้ง L และ R นะครับ ในการวางนะครับ ครับพอหลังจากที่เราตัดนะครับ เราก็จะมีการลองนะครับอ๋อลืมบอกไปนะฮะ ตัวปากกาที่จับที่เราจับเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เพียงแต่ว่าเราจับเพื่อให้มันนิ่งนะฮะเวลาถ่ายออกมาจะได้รู้สึกว่ามันภาพไม่เคลื่อนไหวนะฮะ บางคนคิดว่าเวลาทำจริงต้องใช้ปากกาจับหรือเปล่า ไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้คือเป็นการ ทำคลิปนะฮะก็เลยต้องทำให้มันนิ่งที่สุดนะครับ ทีนี้เราก็หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะฮะมันก็อย่างที่เห็นนะว่ามันใช้ไม่ยากนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่การ อย่าลืมเผลอคนชอบบังเอิญชอบเผลอนะบางคนนะฮะ ตัว zero plate เองหรือ marker plate เองบางคนเผลอนะฮะไม่ยอมเปลี่ยนตาม step นะฮะ ก็เลยจะทำให้ตัดกุญแจไปใช้ไม่ได้นะครับ แล้วขอบคุณมากนะฮะอันนี้เป็นการรีวิวนะครับสำหรับเครื่องมือตัวใหม่ ซึ่งเรายังไม่ได้ตั้งชื่อเป็นทางการนะเราก็เรียกเล่นๆกันในกลุ่มลูกศิษย์ว่า Titan Cash นะฮะ Cash ที่แปลว่ากระแทกนะครับ หรือแปลว่าลุยอะไรทุกงานแหละ อย่าลืมครับ ชอบกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ ถ้าอยากเป็นช่างกุญแจก็กดกระดิ่งแจ้งนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ